ก็สวัสดีท่านผู้ชมครับ นานแล้วครับไม่ได้มาคุยกันเลยนะครับ ห่างหายกันไปนานก็ นะครับ ก็แวะมาดูเป็ดนะครับ ที่หลังบ้านนะครับ เป็ดเทศนะครับ เป็นวัยพ่อแม่พันธุ์นะครับ กำลังโตเลย ก็เป็ดเทศนะครับ เป็นเป็ดที่เลี้ยงง่ายโตเร็วนะครับ ตัวใหญ่ นะครับผม ก็สิ่งที่บ้านสวนได้ให้ไปก็ ส่วนมากก็จะเป็น นะครับลำนะครับ ข้าวเปลือก นะครับ หญ้าแล้วก็ต้นกล้วยสับนะครับ มีเครื่องสับ แล้วก็มี อ่างน้ำนะครับ อ่างน้ำให้เขาเล่น อ่างน้ำนี่ก็สามารถถ่ายระบายน้ำได้จากหัวจุกนะครับ ดึงแล้วก็เขาก็จะระบายออกไปทางด้านหลังนู้นเลยนะครับ ก็เป็ดบ้านสวน นะครับ ผมก็ ก็ให้ท่านผู้ชมนะครับ ก็ เลือกชมดูครับ ก็ไม่รู้ว่าจะจะอะไรยังไงดี เพราะว่าชุดนี้ก็ ขายแล้วนะครับ ชุดนี้บ้านสวนก็ขายยกเล้าแล้วนะครับ เป็นเป็ดพ่อแม่พันธุ์พร้อมไข่นะครับ ไข่แล้วนะครับ ผม คือเราเลี้ยงเลี้ยงเพื่อเอ่อผสมผสานนะครับ ก็ถ้ามีลูกค้ามาเราก็ขายนะครับ เราขายหมด นะครับ ก็ถ้าไม่มีลูกค้าเราก็เก็บนะครับ เก็บไข่เชื้อเขาไปฟัก นะครับ ผม เพื่อจะผลิตลูกแต่ช่วงนี้นะครับ ลูกค้าเข้าเยอะก็จำเป็นต้องแบ่งออกนะครับ ก็จะเหลือไว้บางส่วนนะครับสำหรับเป็ด ที่ ที่เราได้เลี้ยงไว้นะครับ ก็พื้นที่ก็ไม่ได้มากนะครับ การเลี้ยงเป็ดเนาะพื้นที่ไม่ได้มากเลย เขาดูแลง่ายนะครับ ก็มีแค่น้ำมีอาหารให้เขานะครับ ทิ้งไว้แล้วก็เลี้ยงวันละแค่ สองเวลานะครับ เช้ากับเย็นเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็มีนะฮะต้นตะขบ นะครับ เป็นร่มเงาให้เขานะครับ ได้หลบ ได้หลบลมร้อน แล้วก็มีอาคารนะครับ ทำง่ายๆทำเพิงง่ายๆนะครับ ก็เศษไม้นะครับ ก็ตีขึ้นโครงนะครับ ก็กันไว้ให้เขานะครับ หลบฝนนะครับ ส่วนรังไข่นะครับ บางทีเขาก็ไปไข่นะครับ เขาก็ไปไข่ เนี่ยไข่กระจัดกระจายเลยนะครับ เนี่ยไข่กระจัดกระจายนะครับ ก็จะมาเก็บนะครับ เนี่ยจะมาเก็บไข่นะครับ ไปเข้าตู้ฟัก เนาะ เก็บไข่เข้าตู้ฟักเลยนะครับ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับ คลิปที่บ้านสวนได้จะถ่ายวันนี้นะครับ ก็เป็ดพ่อแม่พันธุ์ชุดนี้นะครับ เป็ดเทศนะครับ พร้อมเดินทางแล้วนะครับ ก็บ้านสวนก็ อยากจะทำแล้วก็นำเสนอว่าเออถ้าใครมีพื้นที่นะครับ ก็พยายามเลี้ยงนะครับ เลี้ยงให้หลากหลายนะครับ มีเป็ดมีไก่นะครับ มีอะไรก็แล้วแต่เพราะว่าเราไม่รู้ว่าโควิดรอบสองมันจะมาเมื่อไหร่นะครับ อย่าประมาทและอย่าชะล่าใจนะครับ เพราะฉะนั้นการสร้างคลังอาหาร สำหรับไว้ที่บ้านนะครับ มันเป็นสิ่งจำเป็นนะครับ เราไม่รู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นในวันข้างหน้านะครับ ถ้าวันนี้เรามีคลังอาหารนะครับ วันข้างหน้าเราก็ไม่เดือดร้อนนะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้เงินซื้ออะไรมากมาย แต่ถ้าเราไม่มีอะไรเลยนะครับ วันข้างหน้าเราจะลำบากนะครับ สวัสดีครับ กรงนี้ร้อยตัวนะ ไม่รู้จะเหลือรอดเท่าไหร่ ก็ทำให้ดีที่สุดแล้วครับ ช่วงนี้ยังไม่มีแบ่งนะครับ ยังไม่มีแบ่งเลย สองเดือนมานี้ ลูกไก่ไม่ทันได้โตเลยนะครับ ก็เป็นชุดสุดท้ายนะครับ ชุดสุดท้ายจริงๆ ที่เก็บสะสม เหลือน้อยแล้ว เจเนอเรชั่นใหม่ ไทชิน จี เก้า ชุดนี้ไม่มีขายไม่มีแบ่งนะครับ บอกเลย เหลือน้อยเต็มที ก็จะเป็นตัวเมียในกลุ่มพวกนี้นะครับ สามตัวนะครับ เดี๋ยวจะแบ่งให้เนาะ เพศผู้มันก็ยังอยู่ อีกบ้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยวก็จะแบ่งให้ นะครับ ก็คือกลุ่มชุดตัวเมียชุดนี้นะครับ เพศผู้อีกคลิปนึงเดี๋ยวผมส่งคลิปคลิปที่จับให้ลูกค้าเนาะดู นะครับ ก็คือชุดนี้ นะครับ เดี๋ยวแบ่งให้นะครับ รถเมกาครับ เหลือผู้หนึ่งเมียสี่นะครับ เป็นไก่ไข่สายพันธุ์แท้นะไม่ใช่ไฮบริดนะครับ รถเมกา รูปหล่อขันแล้ว